ชมคันนี้กับฮุนไดค่ะ เอช วัน สองจุดห้า แวน รถ สิบห้าจุดสิบหก ค่ะ สองร้อยซีซี ออโต้ แอร์แบ็กเบสมี ออโต้เซฟตี้ค่ะพัดมีมาให้ ตัวรถสีขาวค่ะ เก็บโครงสร้างหลักสีดำคันนี้ชมพิจารณาสภาพและออโต้เซฟตี้ค่ะพัดมีให้ค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะชมต่อได้เลยคันนี้ห้าสิบเจ็ด hyundai เอช วัน ลูกค้า สองจุดห้า ค่ะคันนี้แวนลูกค้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส มีรถปีสิบห้า เจ็ดปีสิบหกนะคันนี้ตัวรถสีขาวเกียร์โต้ค่ะเครื่องยนต์สองพันห้าร้อยซีซีมีออโต้เซ็ตกระพัดให้ด้วยดูชมกันได้รถไฟฟ้าค่ะคันนี้ราคาเปิดประมูล สามแสนหกหมื่น บาท
สามแสนหกหมื่นบาท
มาเลยค่ะรับได้เปิดได้ลูกค้าราคานี้ลูกค้ามีท่านใดอยากชมส่วนไหนเพิ่มเติมไหมคะสามารถแจ้งได้
แจ้งได้รับไปไหมคะ
รับเลยไหมคะสามแสนหกราคานี้มาชมรถก่อนไหมคะนั่นราคารับคันนี้ไปอีกสักคันไหมคะออนไลน์
อีกสักคันไหมคะสามแสนหกค่ะ
มาค่ะนั่นร้านค่ะสามแสนหกราคานี้ได้ hyundai เอช วันไปลูกค้าหาแวนคันนี้ค่ะตัวรถสีขาวด้วย
มาจากราคาเปิดราคาได้เลย
มาค่ะนั่นร้านค่ะชมใกล้ๆก่อนได้นะคะเปิดจะรับไปอีกสักคันวันนี้ฮุนไดลูกค้าเข้าหลายคันอยู่นะคันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
รับไหมคะ ดูชมก่อนค่ะ พิจารณาก่อนตัวรถสีขาวนะคะ
ตัวรถสีขาวลูกค้าหารถปีสิบห้า เจ็ดปีสิบหกตัวรถสีขาวเกียร์โต้ราคานี้รับได้เปิดราคาได้
พิจารณาตรวจสอบกันแล้วเมื่อมาจากราคายืนยันราคาได้
มีเลยไหมคะนั่นร้านค่ะรับคันนี้ไปอีกสักคันไหมลูกค้าหาตัวรถสีขาวค่ะได้สีดำไปแล้วรับสีขาวไปอีกสักคันไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ พิจารณากันแล้วตรวจสอบแล้วค่ะ ถูกตามโดนใจรับไปค่ะ
รับไหมคะนั่นร้านค่ะมาค่ะรับปีสักคันสามแสนหกหมื่นบาทเท่านั้นได้ฮุนไดไปทั้งคันเลยราคาสามแสนหกราคานี้น่าสนใจอยู่นะลูกค้า
ผ่านออกไปแล้วเรียกเข้ามาค่ะ ราคาจะปรับเป็น สามแสนหกหมื่นสองพัน บาทหลังการประมูลไม่ได้ขายแล้ว
ใช่แล้วค่ะราคานี้รับเลยไหมคะนั่นร้านค่ะมาชมรถใกล้ๆก่อนได้ลูกค้าเบาะนั่งสบายเลยนะคันนี้ชมก่อนได้ด้านในชมได้ค่ะ
ยืนยันราคารับราคาไปได
รับเลย้ไหมคะสามแสนหกหมื่นบาทฮุนไดคันนี้ลูกค้าสามแสนหกหมื่นบาทราคานี้หากยังไม่เปิดราคาไม่รับราคานี้ผ่านก่อนนะสามแสนหกหมื่นบาทชมก่อนได้สวัสดีค่ะหน้าร้านค่ะ
อ่ะดูก่อนค่ะลูกค้า
ค่ะชมรถก่อนได้ตอนนี้หน้าร้านสนใจอยู่ลูกค้าหากรับได้ราคานี้ก็ซื้อได้แล้วอะไรค่ะกดได้เลย
สามแสนหกค่ะราคานี้มั่นใจเปิดราคาได้
ลูกค้าสามแสนหกหมื่นบาทราคานี้หากรับได้เปิดได้
เปิดราคาได้เลยนะไปผ่านสได้โสการับราคาถือราคาไว้ลูกค้าอ่ะดูก่อน
อ่ะมาค่ะหลายท่านแล้วตอนนี้ออนไลน์ก็ชมอยู่หน้าร้านก็ชมอยู่
ตัดสินใจรับไหมแลกไหมเปิดไปก่อนค่ะถือราคาไว้ยังไงเรียกว่าอุ่นใจกว่าหนึ่งท่าน
ขอบคุณค่ะหน้าร้านค่ะเปิดราคามาแล้วซื้อต่อไปได้ตามราคาได้ได้มากกว่าดิฉันได้ค่ะสามแสนหกหมื่นบาทที่ลานประมูลซื้อต่อไหมคะตามราคาได้ได้มากกว่าดิฉันได้เลยสามแสนหกหมื่นบาทสามแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนหกหมื่นบาทนับสองสามแสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลซื้อต่อไหมคะหน้าลานยกได้ตามราคาได้ได้มากกว่านี้กดบิดราคาได้เช่นค่ะสามแสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลด้านหลังค่ะสองพันไหมคะได้มากกว่านี้ยกใหม่นะสามแสนหกหมื่นบาทสองพันไหมคะสองพันไหมคะสองพันมาแล้วสบิดได้ค่ะสามแสนหกหมื่นสองพันซื้อต่อยกใหม่นะคะหน้าลานค่ะสามแสนหกหมื่นสองพันสามแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันหน้าลานประมูลซื้อต่อบิดได้สามแสนหกหมื่นสี่พันสามแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนหกหมื่นสี่พันนับสองสามแสนหกหมื่นสี่พันบาทหน้าลานประมูลด้านหลังซื้อต่อยกได้ยกสูงได้ได้มากกว่าดิฉันได้สามแสนหกหมื่นสี่พันบาทหน้าลานประมูลด้านหลังค่ะ
นับสอง ยกมาคะหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่งนับสอง
นับ สามไหมค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สามแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ราคาหน้าลานประมูลได้ไปนะคะ สามแสนหกหมื่นสี่พัน เก้าหนึ่งแปดหก ค่ะ เก้าหนึ่งแปดหก เก้าหนึ่งแปดหก ประมูลได้ สามแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ขอบพระคุณค่ะ